ใหญ่เลย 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 อ้าวหนึ่งแต้มมัน นั่นนั่นนั่นโอ้ขึ้นมาบน ขึ้นมาเลยครับ นอน เฮ้ย สวัสดีครับพี่น้อง จะพามายามเบ็ดครับ ด้วยเหยื่อฮวก เมื่อวานนี่ นะฝนยังแรงครับ พลาดแล้วหนึ่งหลัง ดักจัก80คันนี่ ดักจัก80คันเลยครับ โอ้น้ำท่วมเลยครับน้ำท่วมคอเบ็ดเลย น้ำท่วมเบ็ดจะเหลืออะไรล่ะ ไป โอ้ โอ้ อะไรล่ะนี่ อันนี้เป็นเหยื่ออะไร อันนี้เหยื่อฮวกอ๋อฮวกยังดิ้นอยู่ นี่คันโกงแต่เลย ปลาไหลนี่ เขารูหนูหรือเปล่านี่ โอ้เสียงดิ้นอยู่นู่นเสียงดิ้นอยู่นู่นตัวหนึ่ง ดูคันนี้ก่อนครับโกงแต่เลย โอ้โหโกงเขาหาฝั่งนี่ปลาไหลดิ โอ้ยหลุด ถึงคอบิดเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นไหลปลาไหลนั่นแหละ หารูหนูเก่า มีอาการครับพี่น้อง อู้โอ้ย แม่ปลายาแหลก เฮ้ยเยล ยาแหลกเลย อู้ไม่มีเขามีแต่ยาอะไรปลานี่ ใจเย็นนะ ตัวใหญ่ไปเลย พันยาครับพี่น้อง ตั้งดีๆโอ้ เหยื่อฮวกก็เหลือจากวันที่ไปครบุรีเลยครับไปก็ผ่านผลผ่านไก่เซนแอด ผ่านภูมิ เหลือก็เลยมาใส่ครับพี่น้องแถวบ้านเนี่ยเหยื่อฮวกใช้ได้เลยแหละ ใหญ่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  ใหญ่เลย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  อ้าวหนึ่งแต้มมัน จัก80หลังนี่นะครับดักไว้ วึบนั่นละ มัน อันนี้ ปลานี่ โอ้ทำไมมันขึ้นมาข้างบนนี่โอ้ก็นี่ปลา นั่นโอ้ขึ้นมาบน ขึ้นมาข้างหน้าเลยครับ นอน เอ้ย โอ้ใส่ รุ่นเดียวกันเลยครับตัวแรก ใส่สวยเลยขึ้นมาบนคันนาหนึ่งว่าจะเป็นงู ถึงกลัวแหละ เหมือนกับไม้ นั่นละ โอ้ใส่สวย เหมือนกับไม้ครบุรีมีแต่งู หาเก็บ ใส่สวยเลย คันนาก็ยังลุก <laughs> นาอะไรยังลุก เสียงปลาหมอครับ ปลาหมอบืน น้ำมันไหลครับเมื่อคืนนี่ฝนตก ถือว่าแรงเลยอะ ในรอบเดือน แต้มที่สอง อันนี้น่าจะเป็นฮวก มีฮวกมีเขียดด้วยครับเมื่อคืนนี่ก็จับเขียดด้วย เขียดตามคันนา คันนิ่งๆแต่ว่าทำไมหน้าปลามันพุดทางหน้า ไม่ใช่ เกือบ เหยื่อไม่เหลือแล้ว ปลาเขาถ่าเลยครับแถวบ้าน เป็นร้อยพัน ปลาระวูบระวาบมีพุดบ้างครับ มีพุดบับบับบุบบับบุบบับ พอได้รุ่นอยู่ ปลาพุดหลอกเบ็ดเลย รอเหยื่อเคยกินเหยื่อกับเบ็ดครับคันนู้น เหยื่อหมด ไม่เลยมาเปลี่ยนตอนฝนตก เคยกินเหยื่อแล้วครับ คันอยู่ใช่เลย แต่ว่าไม่ติด ไปเดี๋ยวเราจะอ้อมไปด้านนู้นครับ ผมดักแบบผมอ้อมครับ คันข้างหลังมีอาการครับ แต่ว่าปลาถึงมีดิน นี่ครับ คันหมับแมบๆเลยล่ะ นับนาบ แต่ทำไมไม่ดิ้น เลยพันโกเข่าดู อยู่ไปเนาะ เฮ้ย นี่ไงหัวปลาใช่ไหมนี่โอ้ยอย่านึกว่าจะใช่ อะไรพันกินคัน หนาบก็ ผิวหนามเลย เดี๋ยวไปยาแล้ววะ โอ้โอ้โอ้ ปลาอะไรลิ้นแรงจัง ช่อนช่อนปลาช่อนมาแล้ว มาแล้วอ้าว แต้มที่3สวย สวยเลย นั่น เก็บ ตอนนี้ได้ยินเสียงดินอยู่นะ นั่น เรียบร้อยช่อนดำเมียงเลยครับน้ำที่ใส เก็บ แต้มที่สี่ เหยื่อฮวกแถวบ้านใช้ได้เลย ถ้าขยันเปลี่ยนเหยื่อนะครับพี่น้องจะได้เยอะกว่านี้ เหยื่อฮวกมืดไว ปูมันเยอะ ปูปลาหน่อยมันเยอะ เสียงปลาตีพอได้ลุ้นอยู่ครับกลางคืนตอนดัก ฝนมันตก ไม่ถ่ายให้ดูครับตอนกลางคืน แต้มที่สี่ มัน แบบ เหลือคันสุดท้ายแล้ว ชาวนาก็มานาแล้ว คันสุดท้ายไม่ติด เหยื่อหมด ฟุบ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  หัวหมดทิ่มไปเลย ไป จาก70-80 คันประมาณ มันจะเปลี่ยนเหยื่อกลางคืนเป็นเนี่ยเหยื่อหมดแทบทุกคันครับ เหยื่อฮวกเนี่ยแถวบ้านเนี่ยอย่างลานเลยครับ แต่น้ำยังไม่เยอะ แต่ถ้ามีเยอะๆน้ำเยอะๆจะชวนทีมงานมาครับ นี่ก็ลอย ฝนตกเมื่อคืน ก็ตัดหญ้าตัดใบเขา สวยเลย กำลังหลัดเลยได้น้ำดาว ไปสรุปยอดกันเลย ครับพี่น้อง พอแล้วสำหรับการยามด้วยเหยื่อฮวก เหลือจากครบุรีแล้วครับมันจะไปครบุรีฮวก ฝนมันตกแรงครับมันเลยไม่ได้มาเปลี่ยน ตีแต้มครับ อ๋อ คือมัดแน่นด้วย สี่แต้มมัน พอได้ต้มหม้อปลา พอครับพี่น้องสำหรับการยามเบ็ดด้วยเหยื่อฮวก หมายแถวบ้านครับ เดี๋ยวรอจะน้ำลาดนาสักทีครับจะชวนทีมงานเหยื่อฮวกยังดีอยู่เลยครับ แต่ต้องขยันเปลี่ยน ถ้าไม่ขยันเปลี่ยนก็ไม่ได้ปลาครับพี่น้อง ขยันเปลี่ยนกลางคืนปลาจะกินกลางคืนครับ กลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่ ออกครับพี่น้องจบคลิปเจอกันคลิปหน้ากับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ